การทดสอบแรงกระแทกแบบ Izod ขั้นที่ 1 ต้องปรับอุณหภูมิให้ได้ 27 องศาสำหรับประเทศที่มีอากาศร้อน ขั้นที่ 2 ปรับหน้าปัดไปตรงตำแหน่งสูงสุดของการทดสอบแบบ Izod ขั้นที่ 3 ยกค้อนขึ้นทำมุม 88 องศา ขั้นที่ 4 เหวี่ยงค้อนเปล่าเพื่อหาค่าแรงเสียดทาน โดยยก safety lock ขึ้นและใช้อุ้งมือกด pendulum เพื่อให้หัวค้อนเหวี่ยงลงมา จากนั้นทำการอ่านค่า ขั้นที่ 5 วางชิ้นทดสอบให้อยู่ในแนวดิ่ง โดยรอยบากจะหันหน้าเข้าหาหัวค้อน และการจับชิ้นงานจะจับเพียงด้านใดด้านหนึ่งของชิ้นงาน ขั้นที่ 6 ปรับเข็มหน้าปัดไปตรงตำแหน่งสูงสุดของการทดสอบแบบ Izod ขั้นที่ 7 ยกค้อนทำมุม 88 องศา ขั้นที่ 8 ปล่อยหัวค้อนเพื่อทดสอบแรงกระแทก แล้วอ่านค่าที่ได้